2ดาร์บี้นะครับดาร์บี้อีสานเราดูไปแล้วก็เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดที่ชนะอุดรไปไปดูดาร์บี้ภาคเหนือกันบ้างครับ แพร่ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับนี่คาร์ลอสเปเรล่าของทางผู้มาเยือนครับส่วนโค้ชหนุ่มอานนท์บดาลศักดิ์ของแพร่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับอันดับ5ครับแพร่ เจอกับจ่าฝูงนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเพราะว่าถือว่าเป็นการลุ้นในหัวตารางโอกาสแรกของโดมินิกอดิเยียติดเซฟไปก่อน เจ้าบ้านได้กดแล้วโอ้โหสวยงามสุดๆเลยครับเวลลิงตันสมิธ นาที 12 ครับทำให้แพร่ขึ้นนำ1-0โอ้โหยิงตรงนี้คมสุดๆเลยครับ ช่วงหลังมานี่ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับ5นัดแรกที่ลงเล่นเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลยนะครับดาวยิงบราซิเลียนคนนี้ แต่5นัดต่อมาคือรวมนัดนี้ด้วยเนี่ยเขายิงไปแล้ว6ประตูครับ 1-0 ครับเจ้าบ้านขึ้นนำ ก็ทำให้เชียงใหม่ต้องลุยแล้วครับเพราะว่าพวกเขาลงเล่นก่อนหนองบัวพิชยะที่มีโปรแกรมในวันอาทิตย์นะครับ2ทีมนำมีแต้มเท่ากันแต่ตอนนี้โดนนำแล้วก็เลยต้องลุยทวินได้มงไปก็เข้ามือ มาอีกครั้งครับในกรอบเขตโทษวูกึนยองเปิดมาเหมือนเดิมเลยแต่เทค2เบาอีกรอบโอ้โห จังหวะมง2ครั้งของทวินเนี่ยเบาไปหน่อยนะครับ ไปตรงตัวของทางนันทพลสุปไทยยืนอยู่คนเดียวแล้วด้วยมาอีกรอบครับโจมตีจากด้านข้างจังหวะอ้าวไปพลาดในกรอบเขตโทษแล้วลงโทษเลยครับเสมอจนได้ครับ 1-1 โอกาสของทวินเมื่อสักครู่ครับ โอ้โห รอบที่3ไม่พลาดแล้วครับ ดูครับจากบอลทางขวาที่เปิดมาแล้วนี่โอ้โหไปพลาดครับคาร์ลอสซันโตส กะจะจับบอลแต่มันลั่นครับโอ้ทวินเก็บตกเลยครับ ประตูที่5ของทวินครับในฤดูกาลนี้นัดที่แล้วที่ชนะอุดรนี่ยิงแฮตทริกมาได้โอ้เลยว่างๆว่างๆอย่างนี้ก็ไป 2-1 เลยครับ พลิกขึ้นนำเลยครับในช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับบูกึนยองครับ ดาวยิงเกาหลีใต้ทำประตูให้เชียงใหม่ยูไนเต็ด พลิกนำแล้ว บวรตาปานะครับเป็นคนจ่ายให้โอ้จังหวะเขาทำยอดเยี่ยมมากครับเกือบจะแย่งกับไอดีเยียแล้วแต่โอ้โหพอจ่ายไปนี่บูกึนยองยืนอยู่คนเดียวครับประตูที่2ของบูกึนยองในฤดูกาลนี้ครึ่งแรกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนำ 2-1 แพร่เล่นที่ห้วยม้าปีนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับ4นัด และที่สำคัญคือพวกเขา4นัดไม่เสียประตูให้ใครด้วยแต่วันนี้โดนเชียงใหม่ยิงไป2ลูกซะแล้ว โอกาสครึ่งหลังครับโอ้โหจังหวะเติมมาของสารัตแก้วแสงใส ยิงไปชนคานครับโอ้โห แต่น่าจะล้ำหน้าไปแล้วนะจังหวะนี้จากฟรีคิกเปิดมาได้โมงโอ้โหไม่ได้ครับ เอฟซันครับ โอ้โหดู ข้ามคานเฉยเลยโอ้เชียงใหม่บุกหนักเลยนะครับต้องการประตูตอกย้ำชัยชนะจังหวะดึงเข้าซ้ายล็อกอีกรอบแล้วยิงข้ามคานครับ ภูนศักดิ์มาสุขครับได้ยิงแต่ว่าไม่เข้ากรอบ โอ้โห นอกเหนือจากโดน ยิงเกมแรกแล้วเนี่ยแพร่ยังโดนบุกหนักด้วยนะครับ ก็ต้องลุยคืนมาง่ายครับจากเตะมุมลูกนี้ นฤพลครับหม่งลูกนี้ข้ามคานออกไป สถิติ คลีนชีทเสียแล้วนะครับดูว่าสถิติไร้พ่ายยังจะเก็บไว้ได้หรือไม่ในกรอบเขตโทษลูกนี้ได้จังหวะพลิกยิงโอ้โหติดเซฟครับ โอ้จังหวะของทางนฤพลคนเดิมครับนฤพลภูมิมาศ บอลยาวข้ามไปแล้วนะครับ ดึงหนีเอฟซันได้แต่มุมไม่มีนะครับยิงลูกนี้ก็เบาเกินไป นนท์ม่วงงามเซฟไว้ได้เชียงใหม่ต้องการประตูตอกย้ำชัยชนะจังหวะยิงแล้วเซฟแล้วได้โมงโอ้โหคนเดียวครับ ไม่เข้าครับ คนซ้ำเป็นโดมินิกอาดีเยียนะครับโอ้โหพอมันขึ้นลูกสามไม่ได้นี่ก็อะไรก็ยังไม่แน่นอนเลยครับ มาต่อครับจังหวะลากเข้ามาในกรอบเขตโทษดึงเข้าซ้ายในกรอบเขตโทษชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับทวินบุตรสมบัติอีกแล้วโอ้วันนี้เด่นจริงๆครับแล้วดูครับไม่เป็นใจจริงๆโอกาสยิงไกลครั้งของทวินก็ติดเซฟนันทพลครับ โอ้โหเชียงใหม่บุกหนักจริงๆครับ เป็นทีมไร้พ่ายอยู่ในตอนนี้นะครับและกำลังจะชนะแต่สุดท้ายครับนาทีสุดท้ายเจ้าบ้านตีเสมอได้ครับ คาร์ลอส ซานโตสครับโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จโอ้โหลูกนี้ สะใจเลยครับจากฟรีคิกนะครับเปิดเข้าไปมีโหม่งเช็ดแล้วบอลมันไปถึงคาร์ลอส ซานโตสยิงด้วยซ้ายโอ้โหนนหมดสิทธิ์จริงๆก็จากความผิดพลาดของเขาในลูกแรกนะครับแก้ตัวได้สำเร็จและจบตรงนี้ครับดาร์บี้อีสานปีผู้ชนะแต่ดาร์บี้เมืองเหนือเสมอครับแพร่ยูไนเต็ดเสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ด 2-2 นะครับแพร่ก็ยังไม่แพ้ในบ้านต่อไป อยู่ที่ 5 ตามเดิมนะครับส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็